เมื่อวานเลื่อน TikTok ไปนะครับไปเจอ user บาง user เขาได้ เอาคลิปของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่สนทนาแบบไลฟ์สดออนไลน์กันนะครับก็เอามาลงเอาไว้นะครับ ผมก็ลองฟังดูนะฮะ ก็เนื้อหาก็ประมาณว่า พยายามจะผลักดันว่าใครที่อยากจะเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าหรือเผยแผ่ธรรมะเนี่ย จะต้องจบหลักสูตรระดับปริญญาธรรม9ประโยคแล้วก็ผ่านการอบรมต่างๆนานานู่นนี่นั้นนะครับเข้าอยู่ใน ระบบกฎหมายไทยนะครับเพื่อจะให้คนอย่าง ผมหรือพี่ๆท่านอื่นๆที่ไม่ได้จบหลักสูตรกับผ่านการอบรมอะไรแบบนี้ ห้ามสอน นะครับ ฟังแล้วก็ตลกดีนะฮะ ผมคิดในมุมมองของเขาอาจจะหวังดีก็ได้ ถ้าเขาหวังดีผมอยากจะถามเขากลับนะครับถ้าเขามีความรู้ธรรมะ อันแรกเขาตรัสรู้ ชอบได้ด้วยตัวเองเหรอ เขาเลยอยากจะบัญญัติอะไรที่พุทธเจ้าไม่บัญญัติมาใส่ในศาสนา คุณเก่งขนาดนั้นเลยเทียบเท่าพุทธเจ้าเลยเหรอคุณจะเอาหลักเกณฑ์ตัวเองมายัดใส่ศาสนาพุทธของพระพุทธเจ้าเหรอ นะครับ คุณคือสัพพัญญูเหรอผู้รู้แจ้งทุกอย่างเหรอนะครับคุณคือโลกวิทู ผู้รู้แจ้งโลกเหรอ คุณคือมัคคัญญูผู้รู้มรรคเหรอ คุณคือมัคควิทูผู้รู้แจ้งมรรคเหรอ คุณคือมัคคโกวิโทผู้ฉลาดในมรรคเหรอ คุณสามารถตั้งจิต ไว้ในสมาธิทำให้จิตเป็นเอกทุกครั้งในการพูด ทำให้ คำพูดที่ออกจากปากคุณตลอด มาเนี่ยจนถึงคุณตายเนี่ย มันไม่ผิดแม้แต่คำเดียวและสิ่งที่คุณพูดไม่ขัดกัน สักอย่างทุกอย่างเข้ากันเป็นประการเดียวและคำพูดของคุณเป็นอากาลิโกเหมือนพระพุทธเจ้าเหรอคุณเลยกล้าใส่หลักเกณฑ์อะไรต่างๆนานาที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเอาไว้ในศาสนาพุทธ ที่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าอุตส่าห์บากบั่น ภาคเพียรตรัสรู้มา เพื่อสั่งสอนสัตว์โลก คุณต้องบาปหนักหนาสาหัสขนาดไหนเนี่ยถึงคุณจะทำแบบนี้ได้ นะครับ ผมอยากจะบอกว่า หลักสูตร การศึกษาของคณะสงฆ์ไทยในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น อะไรนะนักธรรมตรีโทเอกหรือปริญญาธรรมกี่ประโยคก็แล้วแต่มันก็เพิ่งมีมาไม่กี่ปีถูกไหมฮะ แล้วต่อให้ไม่กี่ปีเนี่ยสมัยอยุธยาก็ไม่มีอู่ทองสุโขทัยก็ไม่มีเพิ่งมามีเนี่ย แล้วก็ไปเห็นความสำคัญของมัน นะครับ ทั้งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติแต่คุณยัดมาไว้ในศาสนาแล้วคุณเอา ยศตำแหน่งระดับชั้นที่การเรียนจบเอามาบูลลี่คนอื่น คุณเห็นหรือยังว่าสิ่งที่คุณ ทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเอามายัดในศาสนาเนี่ยมันเกิดผลเสียขนาดไหนนะครับ ต่อมาผมจะยกตัวอย่าง บุคคลท่านหนึ่งนะครับที่ทุกคนในศาสนาพุทธเนี่ยรู้จักกันดี ท่านสามารถบรรลุธรรมได้อันนี้ไม่ใช่พระพุทธเจ้านะ แต่ท่านเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านรับรองว่าเป็นพระอรหันต์และไม่เคยจบหลักสูตรแบบนี้พระพุทธเจ้าเองก็ไม่เคยเรียนหลักสูตรนี้ นะครับ คนแรก ท่านอัญญาโกณฑัญญะหนึ่งในปัญจวัคคีย์ทั้งห้า หรือพระสงฆ์รูปแรกในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าท่านแสดงปฐมเทศนาในเรื่องของ ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรที่เรียกเป็นภาษาไทยง่ายๆในแบบของผมนะ เรื่อง ของทางสายกลาง ท่านพูดเพียงไม่กี่ประโยค ท่านอัญญาโกณฑัญญะดวงตาเห็นธรรมบรรลุเป็นพระอรหันต์ โดยไม่ได้จบแม้กระทั่งนักธรรมตรีโทเอกหรือปริญญาธรรมอะไรก็ตาม ไม่เคยเข้ามาศึกษาระบบนี้เลย คนต่อมาพระโมคคัลลานะ พระโมคคัลลานะเคยศึกษา ระบบการศึกษาแบบนี้ไหมเคยจบระดับปริญญาธรรม9ประโยคหรือเปล่า คนต่อมาเก่งรองจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าท่านบอกไว้เองในเรื่องของธรรมเก่งรองจากท่านเลยคือพระสารีบุตร มันเก่งรองลงมาเลยนะแต่ก็ไม่จบปริญญาธรรม9ประโยคนะ เห็นไหม ไหนจะพระมหากัสสปะพระอานนท์อีก นะครับ เนี่ยทุกคน สามารถบรรลุธรรมได้โดยไม่ต้องจบหลักสูตรการศึกษาของคณะสงฆ์ไทย ผมเอาเฉพาะที่พระพุทธเจ้าท่านรับรองก่อน นะครับ ดังนั้นเนี่ย คุณต้องดูตัวเองก่อนว่าคุณเป็นใคร คุณเก่งขนาดนั้นเลยเหรอถึงจะยัดสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติเข้ามาไว้ในศาสนานะครับ ลองสมมุตินะครับ ก่อนที่คุณจะยัดกฎหมายอะไรแบบเนี้ย ให้มันเป็นกฎหมายได้จริงๆอ่ะคุณลองทำประชาพิจารณ์ก่อน ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่า กฎหมาย และประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นประเทศประชาธิปไตยถูกไหม <coughs> ดังนั้นเนี่ยคุณลองทำประชาพิจารณ์ดูสิ สำรวจความคิดเห็นของประชาชนดู ที่นับถือศาสนาพุทธว่าเขาจะเอา ให้เรื่องนี้เป็นกฎหมายไหมหรือเขาจะไม่เอา อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะ เราทำกันแบบตรงไปตรงมา อ่ะผมพูดอีกอย่างหนึ่งอันนี้ผมไม่ได้บูลลี่นะผมแค่ถามเล่นๆ พี่ๆทุกคนสามารถให้ความเห็นนี้ได้ เขายังอยากเอาสิ่งนี้เข้ากฎหมายและผมถามว่า ถ้า มีคน อีกกลุ่มหนึ่งเขาคิดตรงกันข้ามกับคุณเขาคิดว่าเฮ้ย ในเมื่อระบบการศึกษาพระพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติ แล้วคนหลายคน ที่เขาจบหลักสูตรการศึกษาเนี่ย มีธรรมแต่ในสมองแต่ไม่มีธรรมในหัวใจ เป็นคนที่อาฆาตมาตร้ายใช้คำนำหน้าว่ามหาจากการจบหลักสูตรปริญญาธรรมเนี่ย เอาไปแดกดันคนอื่นเอาไปบูลลี่คนอื่นเอาไปยกตนข่มท่านว่าพี่เก่งพี่เจ๋ง และคนกลุ่มนั้นพยายามผลักดันว่าขอให้ยกเลิกระบบการศึกษานี้บ้าง คุณคิดว่าคนจะเห็นด้วยกับการยกเลิกการศึกษาของคณะสงฆ์ไทยหรือการที่จะสอนธรรมะต้องจบหลักสูตรของคณะสงฆ์ไทยขั้นสูงสุดก่อนถึงจะสอนธรรมะได้ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าประชาชนในประเทศไทยที่นับถือศาสนาพุทธ เขาจะเลือกแบบไหนนะครับ ต่อไปถ้า พี่ๆกลุ่มนี้ที่เขาคุยกันเนี่ยว่าเฮ้ยใครจะสอนธรรมต้องจบปริญญาธรรม9ประโยคและผ่านการอบรมนู่นนี่นั่นซึ่งการอบรมเนี่ยผมมั่นใจว่าเขาก็ต้องไปคิดระบบการอบรมของเขาและคนที่เป็นคนอบรมก็เป็นคนของเขา และผมมั่นใจว่าการกระทำแบบนี้ จะเอามาเพื่อกีดกันอาจารย์เบียร์เพราะอาจารย์เบียร์ไม่ได้จบปริญญาธรรม9ประโยคอาจารย์เบียร์ไม่ได้ผ่านการอบรมต่อให้อาจารย์เบียร์ผ่านทุกหลักสูตรแล้วอาจารย์เบียร์มาสอนแบบอาจารย์เบียร์ในทุกวันนี้เขาก็จะพยายามไปลิดรอนสิทธิ์ว่าเอ้ยสอนผิดก็ไปยึดใบอบรมมายึด คำว่ามหาจากการจบปริญญาธรรมสมมุตินะ เขาก็ทำแบบนั้นอยู่ดีเพราะอะไรอ่ะ คุณคิดว่าคนแบบนี้เขาทำเพื่อศาสนา จริงหรือเปล่านะฮะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ผมไม่ได้บูลลี่การศึกษาของคณะสงฆ์ไทยนะครับแต่เราเห็นแล้วว่า อย่าชักว่าแต่เลยผมไม่รู้ว่าพี่ๆแต่ละคนคิดเหมือนผมไหมนะ ทุกวันเนี้ย ที่ผมได้รู้ธรรมะซึ่งพี่ๆกลุ่มนั้นที่เขาคุยกันจะผลักดันกฎหมายเนี่ย เขาอาจจะคิดว่าผมเนี่ยเป็นคนไม่รู้ธรรมะอะไรเลยก็ได้ธรรมะผมคือธรรมะผิดเพี้ยน แต่ที่ผมรู้ธรรมะแบบที่ผมในวันนี้ได้เนี่ย จนผมจะ40 ปีแล้วเนี่ย ผมไม่เคยได้ความรู้ในสิ่งที่ผมพูดให้พี่ๆในหลายๆคลิปจากคนที่จบหลักสูตรระดับปริญญาธรรม9ประโยคมาสอนผมแม้แต่คนเดียวแต่ผมกลับไปได้คนอื่นมาแนะนำสั่งสอนให้ผมรู้ธรรมะอย่างทุกวันนี้ได้ที่เป็นของพระพุทธเจ้าเนี่ย ไม่ได้จบมาไม่ได้ฟังได้ยินมาจากคนที่จบหลักสูตรปริญญาธรรม9ประโยคเลย เพราะผมเคยไปฟังแล้วผมฟังไม่รู้เรื่องไม่รู้เขาพูดอะไร พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ง่ายมาก แต่เวลาคนเรียนจบหลักสูตรเนี้ยทำไมต้องออกมาสอนแล้วมันดูยากมาก มันดูพระพุทธเจ้าสอนยากเข้าถึงยากทั้งที่ท่านบอกง่ายมากเลยอ้าวเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรมนะเพราะเมื่อบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำกรรมทางกายทางวาจาและทางใจนะ อ้าวกรรมและสุขกรรมหรือสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดาลไม่ได้เกิดจากตัวเราบันดาลไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเราและผู้อื่นบันดาลไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆโดยปราศจากสาเหตุนะ แต่กรรมหรือสุขทุกข์เนี่ยเกิดมาจาก ผัสสะนะ ผัสสะคือการกระทบกันของอายตนะภายในและอายตนะภายนอก อายตนะภายในก็มี6อย่างคือตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกก็คือรูปรสกลิ่นเสียง สัมผัสธรรมารมณ์ นะพอมันกระทบกันมันก็เกิดอาการรู้แจ้งเรียกว่าวิญญาณนะถ้าเรารู้แจ้งทางตาก็วิญญาณทางตารู้แจ้งทางจมูกก็วิญญาณทางจมูกรู้แจ้งทางปากวิญญาณทางปากแบบเนี้ยพระพุทธเจ้าท่านสอนง่ายมากแล้วผมถามว่า พระที่จบหลักสูตรปริญญาธรรมเขาสอนอะไรอ่ะ เวลาเขาเรียนผมไม่รู้เขาเรียนอะไรผมไม่เคยเรียนนะครับ และตอนม.3 ผมเรียนมัธยมม.3 เนี่ย ผมก็ติดศูนย์วิชาพระพุทธศาสนาด้วยนะครับ ผมไม่เคยบวชเรียนนะผมเคยบวช แต่ไม่มีใครมาสอนให้ผมเรียนอะไรผมไปนั่งอ่านหนังสือเอง นะครับผมเคยบวช9 วัน ไม่มีพระอุปัชฌาย์พระพี่เลี้ยงอะไรมาสอนอะไรมีแต่เอาไปเดินบิณฑบาตแล้วก็กลับมา ก็ สวดนู่นนี่นั่นกินข้าวแล้วแยกย้าย นะครับมีญาติโยมมาให้ก็ท่องกรวดน้องกรวดน้ำแล้วก็พาไปสวดงานศพซึ่งอะไรก็ไม่รู้ผมก็แปลไม่ออกผมอาจจะโง่นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมอ่ะ ไม่สนใจหรอกเขาอ่ะจะคนกลุ่มแบบนั้นเนี่ยเขาจะยัด อะไรไปอยู่ในข้อกฎหมายได้ก็ตามแต่ก่อนเขายัดผมอยากให้เขาทำ สอบถามความคิดเห็นความพึงพอใจจากประชาชนก่อนลองทำประชาพิจารณ์ดู ผมอยากจะรู้ว่าผลตอบรับเป็นแบบไหน ผมอยากจะรู้ว่าเขาคือคนกลุ่มน้อยหรือคนกลุ่มใหญ่ในศาสนาพุทธที่คิดแบบนั้นนะครับ ต่อมาเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสเรื่องรัตนะห้าเนี่ย หรือแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลกข้อที่สองก็คือคนที่ ประกาศคำสอนของตถาคตหรือประกาศคำสอนของพระพุทธเจ้า รัตนะห้าก็คือแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก ปกติมันก็หายากอยู่แล้วคนแบบนี้จะมากีดกันไม่ให้คนสอนธรรมะ ก็จะยิ่งหายากเข้าไปอีกนะครับ ต่อมาพระพุทธเจ้าท่านเคยบอกว่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุทั้งหลายจะไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติจะไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วจักสมาทานศึกษาในสิ่งที่บัญญัติไว้แล้วอย่างเคร่งครัดอยู่เพียงใด ความเจริญก็เป็นสิ่งที่ภิกขุหวังได้ไม่มีความเสื่อมเลยอยู่เพียงนั้น เห็นไหมท่านบอกว่าเคร่งครัดนะอันไหนท่านไม่ได้บัญญัติอย่าเอามาอันไหนที่ท่านบัญญัติแล้วอย่าไปเพิกถอนแค่ทำตามท่านตรงไปตรงมาจะยากอะไรนะครับอ่ะต่อมาผมให้อีกพระสูตร ภิกขุทั้งหลายสุตตันตะเหล่าใดสุตตันตะแปลว่า ข้อความอันไหนก็ตามสุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่จะเป็นคำร้อยกรองประเภทกลาบกลอนมีอักษรสละสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจะไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน นะครับ อ่ะต่อมา ภิกขุทั้งหลายส่วนสุตตันตะเหล่าใดเป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ่งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตาเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักฟังด้วยดีจักเงี่ยหูฟังจักตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจะไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน แล้วกลุ่มคนที่เรียกว่าคนดีหรือบริษัทที่ดีพระพุทธเจ้าท่านเรียกว่า ปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนอุกาจิตวินีตาก็คือบริษัทที่ สอบถามกันและกันด้วยสิ่งที่เป็นพระสูตรมันจะทำให้เหมือนหงายของที่คว่ำและก็ได้เปิดธรรมที่ถูกปิด เราจะได้เข้าใจธรรมะได้มากขึ้นจากการพูดคุยกันถกธรรมกันด้วยสิ่งที่เป็นพระสูตร แต่ถ้าใครมาถกกันด้วยคำแต่งใหม่จะเป็นบริษัทที่เลวหรือกลุ่มคนที่เลวที่พระพุทธเจ้าเรียกว่าอุกาจิตวินีตาปริสาโนปฏิบุตชาวินีตา นั่นคือ คนที่มาถกกัน ด้วยมาตรฐานเอาคำคนอื่นมาถกกันคุณคิดว่าคุณจะบรรลุธรรมได้จากคำคนอื่นเหรอ แล้วพระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ทำไมถ้าคนอื่นก็สอนธรรมะแล้วทุกคนหลุดพ้นได้ ถูกไหมเพราะท่านเป็นสัพพัญญู ท่านเป็นโลกวิทู ท่านเป็นมัคคัญญูมัคควิทูมัคคโกวิโท ผมแปลให้ไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะฮะ สิ่งที่ท่านพูดไม่ผิดเพราะท่านตั้งจิตไว้ในสมาธิทุกครั้งมีจิตเป็นเอกในการพูดตั้งแต่ราตรีที่ตรัสรู้และปรินิพพาน สิ่งที่ท่านพูดจะไม่ขัดแย้งกันและจะเข้ากันโดยเป็นประการเดียว นะครับและคำพูดของท่านเป็นอากาลิโกเป็นจริงตลอดกาลไม่ว่าในอดีตปัจจุบันและอนาคต ดังนั้นไม่มีคำว่าล้าสมัยสำหรับพระธรรมคำสอน ที่ออกจากปากของพระพุทธเจ้านะครับ แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยก็เคยให้พระอรหันต์หลายๆรูปเนี่ยออกไปบอกสอนธรรมะ โดยใช้หลักว่าอะไรพระพุทธเจ้าบอกว่าให้เธอจาริกไปนะให้ไปบอกสอน ธรรมที่งามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะ ความหมายของกลุ่มคำกลุ่มนี้ เรียกว่าอะไรรู้ไหมฮะสุขตวินโยคือระเบียบถ้อยคำของพระสุคตหรือระเบียบคำพูดของพระพุทธเจ้า ดังนั้นเนี่ยขนาดเป็นพระอรหันต์ยังต้องออกไปบอกสอนสิ่งที่เป็นคำพูดของพระพุทธเจ้าไม่ใช่คำพูดของตัวเอง เพราะว่าศาสดาคือผู้บัญญัติสาวกคือผู้ฟังไม่ว่าคุณจะเป็นอรหันต์จะไปเสมอกับพระพุทธเจ้าตอนอยู่ที่วิมุตติหรือนิพพาน แต่ถ้าอยู่ ในโลกเนี่ย คุณก็ยังเป็นแค่มัคคานุขาเป็นผู้เดินตามมาภายหลังเป็นสาวกสาวกะสาวโกแปลว่าผู้ฟังไม่ใช่ผู้บัญญัตินะครับแต่ศาสดาแปลว่าผู้บัญญัติไม่ใช่ผู้ฟัง แล้วพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้เรื่องของมหาโจร5จำพวกจำพวกที่2ท่านบอกว่าภิกขุเนี่ยที่ได้เรียนธรรมวินัยที่ท่านแสดงเอาไว้ดีแล้วเนี่ย แล้วที่เอาไปยกตนข่มผู้อื่นแบบเนี้ยเรียกว่ามหาโจร เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ากลุ่มแบบเนี้ยใช้ได้ไหมเห็นไหม เรียนเก่งมากเลยเก่งบาลีเก่งพระไตรปิฎกโอ้เชี่ยวชาญโน่นนี่นั่นอะไรนะสุตตะเวยะ สุตตะเคยะเวยากรณะอิปิอุตกะชาตกะเวทัลละอะไรก็ไม่รู้ เก่งมากเลย แต่เอาไปยกตนข่มท่านเนี่ยเรียกว่ามหาโจรจำพวกที่2ในมหาโจรทั้งหมด5จำพวกนะครับ แล้วพระพุทธเจ้าก็ยังบอกนะว่าท่านก็สอนเรื่องเหตุในการเสื่อมของพระสัทธรรมพระสัทธรรมก็คือความจริงที่ท่านได้ตรัสรู้แล้วมาบอกสอนเนี่ย เหตุเสื่อมคืออะไรท่านบอกว่าในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยพุทธบริษัทสี่จะไม่สนใจคำสอนของท่านแต่จะสนใจเฉพาะคำแต่งใหม่ ท่านเปรียบก็เหมือนกับกลองศึกใบหนึ่ง ที่ทำจากไม้ ตีไปตีมาใช่ไหม เนื้อไม้มันแตกคนก็เอาเนื้อไม้ใหม่มาเสริมเอามาเสริมเอามาเสริม เสริมเรื่อยๆจนกลองไม่เหลือไม้เดิมเลยเสียงกลองมันก็เลยเพี้ยน ต่อไปคนก็ไม่สนใจเสียงกลองเดิมแล้วไปสนใจเสียงกลองอันใหม่ เนี่ยพระสัทธรรมจะเสื่อมเพราะว่าคนไม่สนใจคำสอนของท่านคนไปสนใจแต่คำแต่งใหม่นะครับ แล้วพระพุทธเจ้าเนี่ยเคยบอกกับพระอานนท์ถ้าผมจำไม่ผิดนะบอกว่า อย่าเป็นบุรุษคนสุดท้ายในกัลยาณวัตรของเราเลยนะครับบุรุษคนสุดท้ายหมายถึงว่าจะเป็นคนที่รู้ธรรมคนสุดท้ายในโลกเนี่ยแล้วในรุ่นต่อๆไปไม่มีใครรู้แล้วเราเนี่ยเป็นคนสุดท้าย แบบนั้นไม่เอาดังนั้นเราต้องช่วยกันเผยแผ่คำสอนไม่ใช่ไปกีดกันผู้อื่นมันจะทำให้มีบุรุษคนสุดท้ายเร็วขึ้น นะครับ แล้วคนเนี่ยที่ไปห้ามคนอื่นให้ทานโดยเฉพาะธรรมทานเนี่ย ผมว่าบาปมากเลยนะครับและพระเจ้าบอกว่า ผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานผู้นั้นชื่อว่าอมิตรก็คือไม่ใช่มิตรนะครับ เพราะว่าเราไปห้ามคนอื่นได้ลาภแทนที่เขาจะได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าและออกจากบ่วงทุกข์บ่วงกรรมออกจากระบบแก่เจ็บตายออกจากสังสารวัฏได้เนี่ยคุณไปห้ามเขาได้ยินได้ฟังอย่างเงี้ย ผมไม่รู้พูดไงนะครับ ผมฝากให้คนกลุ่มนั้นเอาไว้อีกพระสูตรหนึ่งนะครับเขาเก่งกันอยู่แล้วเนี่ย แล้วเขาเชี่ยวชาญพระไตรปิฎกและผมมั่นใจว่าสิ่งที่ผมพูดน่าจะอยู่ในพระไตรปิฎกทั้งหมด พระเจ้าบอกว่าภิกขุทั้งหลายสัตว์ทั้งหลายเนี่ยย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันโดยธาตุเทียว สัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดีย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยดี ส่วนสัตว์ที่มีอัธยาศัยเลวย่อมคบค้ากันย่อมสมาคมกันกับสัตว์จำพวกที่มีอัธยาศัยเลวเหมือนกัน ดังนั้นถ้าคนแบบนั้นเขาอยู่ด้วยกันได้เนี่ย ก็อาจจะเป็นคนดีทั้งกลุ่มก็ได้นะครับถ้ามองในมุมดีหรือเขาอาจจะเป็นคน เลวทั้งกลุ่มก็ได้ผมไม่รู้แต่ถ้าเขาคบกันได้เขาก็ต้องไม่ดีเหมือนกันก็เลวเหมือนกัน ผมไม่รู้ว่าพี่ๆจะคิดเห็นว่าคนกลุ่มนี้ดีหรือเลวก็ตามแต่อัธยาศัยเลยนะครับ สมมุติว่า กฎหมายที่เขาอยากผลักดันให้มันออกเนี่ยมันออกได้สำเร็จนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีกับ คนรุ่นต่อๆไปนะครับว่าต่อไปเนี่ย น้องๆลูกๆหลานๆนะครับจะได้ฟังธรรมะจากคนที่เก่งภาษาบาลีนะครับเหมือนกับคนอินเดียมาสอนเองเลย คนที่เชี่ยวชาญพระไตรปิฎกนะครับไม่ว่าจะในส่วนของคำสอนคำแต่งใหม่ แล้วก็ได้ฟังคำสอนจาก คนที่ไม่รู้จะเรียกว่านักวิชาการหรือนักวิชาเกิน และคุณจะได้ฟังคำสอน ธรรมะ จากคนที่จบหลักสูตรระดับปริญญาธรรม9ประโยคและผ่านการอบรมรับรองการสอนหลักสูตรต่างๆนานาเต็มไปหมดเลยนะครับ ผมก็ขอยินดีกับคนรุ่นหลังนะครับหวังว่าคุณจะได้ธรรมะที่ดีถูกต้องเข้าถึงง่าย เหมือนอาจารย์เบียร์นะครับ แต่ ก็หวังให้เป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วผมฟังอยู่แป๊บๆนะฮะว่า คนกลุ่มนั้นเนี่ยที่พยายามผลักดัน กฎหมายเนี่ยว่าคนที่จะสอนธรรมะเนี่ยต้องจบหลักสูตรระดับปริญญาธรรม9ประโยคผ่านการอบรมต่างๆนานาเพื่อเป็นใบรับรองว่าคุณสอนธรรมะได้เนี่ย คุณลองดูมันจะมีบางคนนะ พูดไม่มีกูมึงเลยนะครับไม่มีกูมึงแม้แต่คำเดียว แต่โดยเนื้อหา หยาบคายเหยียดหยามบูลลี่คนอื่น นะครับ โดยที่ไม่มีหลักการไม่มีเหตุและผล นะครับ กลับกันพอเรามาดูอาจารย์เบียร์ใช่ไหมอาจารย์เบียร์มีกูมึงนะ แต่แววตาประกอบไปด้วยความเมตตาเนื้อหาของสิ่งที่พูดถ้าไม่ยึดเฉพาะคำว่ากูมึงนะมีแต่คำที่ประกอบไปด้วยประโยชน์ทำให้เราใช้ชีวิตอย่างง่ายขึ้นไม่ต้องเสียดายตังค์ไม่ต้องไปเสียตังค์เสียเวลาเสียอารมณ์กับเดรัจฉานวิชาที่เราไม่รู้ทำมาตั้งเท่าไหร่แต่ไม่เคยเห็นผล ไม่ต้องไปดูดวงดูฤกษ์ดูยามเพราะพระพุทธเจ้าท่านบอกแล้วว่า สัตว์ทั้งหลายสัตว์เหล่าใดที่ประพฤติ กายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตหรือว่าทำดีพูดดีคิดดีในเวลาใดเวลานั้นก็ชื่อว่าเป็น ฤกษ์ดียามดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดี ของสัตว์เหล่านั้น เห็นไหมเราไม่ต้องดูดวงดูโลกดูฤกษ์ดูยาม เมื่อไหร่ที่เรา ทำดีพูดดีคิดดีเมื่อนั้นฤกษ์ยามดีที่สุดแล้ว ต่อให้คุณไปดูฤกษ์ดูยามมาถ้าคุณเป็นคนชั่วคุณทำชั่วเวลาไหนเวลานั้นก็คือเลิกชั่วอยู่ดี นะครับดูอย่างคนแต่งงานดิเลิกดีแค่ไหนก็เลิกกันมาไม่รู้กี่คู่แล้วนะครับเลิกดีจนเลิกเลย นะครับจะไปดูหมอดูดังแค่ไหน ดูพระที่ดังแค่ไหนที่ดูฤกษ์ดูยามเก่งสุดท้ายก็มีเลิกกันให้เห็นต่างๆนานาแล้วถูกไหม ดังนั้นเนี่ยเวลาเราไปดูฤกษ์ยามแต่งงานนะผมสมมุตินะคุณไปถามฤกษ์ยามหย่าดูด้วยก็ได้ นะครับถ้ามีฤกษ์หย่า แสดงว่าไม่รู้จะแต่งทำไมเดี๋ยวก็ต้องหย่าแต่ ถ้าไม่มีฤกษ์หย่าแล้วอยู่ๆหย่าขึ้นมาแสดงว่าพระนั้นหรือคนที่ดูคนนั้นนะมั่วซั่วแล้วถูกไหมมันไม่มีความจริงหรอกฮะความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวนั่นคือคำสอนของอรหันตสัมมาสัมพุทธะดังนั้นผมขอฝากคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะฮะ พี่ๆท่านใดเนี่ย มีความเห็นแตกต่างนะครับก็ขอให้พิมพ์มาเป็นแบบเหตุเป็นผลนะไม่ใช่ด่าว่าผมไอ้บ้านี่เป็นใครไอ้บ้านั่นเป็นใครอยากจะรู้จักมันเหลือเกิน นะครับคือบอกมาเลยผมพูดผิดตรงไหนนะครับและสิ่งที่ถูกคืออะไร นะครับอ้างอิงสิ่งที่ถูกมาจากอะไรความคิดของตัวพี่เอง หรือความคิดจากคนที่พี่นับถือหรือว่ามาจากคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ผมสอนแล้วมันผิด อ้างอิงมาผมจะได้รู้ว่าคนที่ว่าผมเนี่ยมีเหตุผลไหม หรือเป็นแค่คนที่ต้องการบูลลี่ด้อยค่าคนอื่นเหมือน คนกลุ่มที่ผมพูดถึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราเป็นปัญญาชนนะครับ เราจะต้องไม่ใช้ วาจาแบบหยาบคายโดยการไร้เหตุผลไม่มีประโยชน์ แบบนี้เขาจะเรียกว่าเป็นคำพูดเพ้อเจ้อเป็นอกุศลกรรมบท10ในส่วนของวาจา ข้อที่เท่าไหร่ข้อที่7ใช่ไหม ข้อที่4ก็คือไม่พูดคำหยาบ ข้อที่5ไม่พูดยุยงให้คนแตกกัน ข้อที่6ไม่พูดคำหยาบ ข้อที่7ไม่พูดเพ้อเจ้อนะครับ ผมฝากคลิปทั้งหมดนี้ไว้แค่นี้นะครับ ใครมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ขอบคุณครับ